สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi นะคะ วันนี้ EP ที่ 16 นะคะ ต้อนรับตรุษจีนในปี 2023 หรือ 2566 ปีกระต่ายนะคะ กับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Chinatown in Japan นะคะ ว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยมีแหล่ง Chinatown สักกี่ย่านกัน แล้วก็อยู่ที่ไหนกันบ้าง ถ้าสมมติว่าเราจะไปเที่ยว แล้วก็ ในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อยากจะบรรจุทริปของกิน หรือทริปเที่ยวเดินกินในแหล่ง Chinatown ของญี่ปุ่นด้วยเนี่ย จะเป็นไปได้หรือเปล่า ลองมาดูกันนะคะ แหล่ง Chinatown ที่สำคัญสำคัญของญี่ปุ่นจะมีอยู่3แหล่งนะคะ กระจายอยู่3เมืองใหญ่เลยนะคะ3ภูมิภาคดีกว่า นั่นก็คือที่แรกนะคะ ก็คือนางาซากินะคะ ที่ที่2คือโยโกฮาม่า ที่ที่3คือโกเบนะคะ นางาซากิก็จะอยู่ในเกาะคิวชูนะคะ เป็นย่านทางใต้ โยโกฮาม่าจะอยู่ใกล้โตเกียวหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับโกเบก็อยู่ใกล้โอซาก้า ก็จะเป็นย่านคันไซนะคะ ลองเลือกดูว่า3ย่านนี้เราจะไปตรงไหน แล้วก็เราสามารถจะ เอาทริปการเดิน Chinatown ของญี่ปุ่นนะคะ ลองชมดูว่าบรรยากาศของที่นี่จะเหมือนหรือต่างกับ Chinatown ใน ส่วนอื่นๆของโลกยังไงบ้าง หรือต่างจากเยาวราชของเรายังไงบ้างนะคะ สำหรับ Chinatown ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เริ่มจากการที่เป็นเมืองที่เป็นที่อยู่อาศัยของพ่อค้าชาวจีน ที่มาตั้งรกรากอยู่ตามเมืองท่าต่างๆ ที่ในอดีตนั้นน่ะเป็นเมืองท่าที่เปิดรับการค้าระหว่างประเทศ หลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ย ปิดประเทศเป็นเวลานานในช่วงก่อนปี 1800 กว่าๆนะคะ ซึ่ง ทั้ง3เมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางาซากิ ไม่ว่าจะเป็นโกเบ ไม่ว่าจะเป็นโยโกฮาม่า 3เมืองนี้จะเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่านะคะ ที่มีท่าเทียบเรือจากต่างประเทศที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ในปัจจุบัน Chinatown ทุกที่นะคะ ทั้ง3ที่นะคะ หรือว่าอาจจะมี Chinatown เล็กๆซ่อนอยู่ตามเมืองต่างๆอีกนะคะ แต่ก็จะเป็นส่วนน้อยและจะเป็นขนาดที่ไม่ได้เทียบเท่ากับ3เมืองนี้นะคะ ไม่เทียบเท่ากับ3แหล่งนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศของ Chinatown ในทั้ง3เมืองเนี่ยก็จะมีบรรยากาศเฉพาะตัวนะคะ ที่สะท้อน วัฒนธรรมของ ชาวจีนหรือพ่อค้าชาวจีนในสมัยนั้น ปัจจุบันนี้เป็นลักษณะของการท่องเที่ยวมากกว่าที่จะเป็นแหล่ง ที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะ แม้ว่าจะในโยโกฮาม่าเองเนี่ยจะยังเป็นที่ที่มี ผู้ที่มีเชื้อชาติหรือผู้ที่มีรกราก บรรพบุรุษมาจากเมืองจีนมาอยู่อาศัยอยู่เป็นพันคนก็ตามแต่ก็ยังมีความเป็น commercial หรือเป็นความเป็นธุรกิจมากกว่าเป็นย่านแหล่งอาศัยนะคะ เริ่มจากที่แรกก่อนเลยค่ะ เริ่มจากที่แรกที่นางาซากิ Chinatown นะคะเป็น Chinatown ที่ได้รับอิทธิพลจากความเป็นจีน มากกว่าที่อื่น นะคะ เพราะว่านางาซากิเนี่ย เป็นท่าเรือที่เดียวของญี่ปุ่น นะคะ เป็นท่าเรือเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่เดียวในญี่ปุ่นสมัยที่ญี่ปุ่นปิดประเทศมีนางาซากิที่เดียวเปิดรับ การ ค้าขายกับต่างประเทศนะคะเป็น international port ที่เดียวเลยในช่วงที่ปิดประเทศนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในนางาซากิเองในช่วงที่ปิดประเทศนั้นเนี่ยเปิดรับการค้าระหว่างประเทศเนี่ย เพียงแค่2ชาติเท่านั้นก็คือเป็นการค้าขายกับชาติจีนและการค้าขายกับดัตช์ นะคะ ในสมัยนั้นแล้ว ในเมืองญี่ปุ่นในเมืองนางาซากิเองเนี่ยก็จะพบความเป็นดัตช์อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ รวมถึงพบเป็นไชน่าทาวน์ขนาดใหญ่และเป็นที่รู้จักนะคะอยู่กลางเมืองเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนางาซากิเองเนี่ยยังมีความพิเศษมีไชน่าทาวน์มีความพิเศษในเรื่องที่ว่า มีเมนูอาหารที่ มีอยู่ในเฉพาะนางาซากิเท่านั้นนะคะ ไม่พบที่อื่นการไปพบที่อื่นเนี่ยแปลว่าเป็นการเอานำไปขายแล้วก็เป็น commercial ในภายหลังแต่ว่าที่มาที่ไปของอาหารชนิดเนี้ยสองชนิดเนี้ยก็มาจากที่นางาซากิเท่านั้นซึ่งก็คืออาหารที่เรียกว่าจัมป้งแล้วก็ซาราอุด้ง นะคะซึ่งมีลักษณะคล้ายๆถ้าจัมป้งจะเป็นคล้ายๆราดหน้า ของไทยนะคะมีน้ำเหนียวๆราดนะคะเป็นแบบนั้นแล้วก็ นางาซากิเนี่ยเป็นท่าเรือเดียวนะคะเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วก็คือว่าเปิดรับการค้า จากต่างประเทศ ซึ่งก็คือดัชกับจีนนะคะในขณะที่ ในนางาซากิเองอ่ะจะมีอีกแหล่งหนึ่งซึ่งชื่อว่าเดจิมาเดจิมาเนี่ยจะเป็นแหล่งย่านที่เป็นการค้าหรือเป็นวัฒนธรรมของดัช นะคะในขณะที่ไชน่าทาวน์ก็เป็นวัฒนธรรมของพ่อค้าชาวจีนนะคะที่เข้ามาทำธุรกิจ สำหรับในช่วงตรุษจีนเองก็จะเหมือนกัน ก็คล้ายๆกันก็คือว่าช่วงตรุษจีนก็มีการเฉลิมฉลองนะคะที่นางาซากิไชน่าทาวน์นะคะมีการเฉลิมฉลองนะคะ มีเทศกาล Lantern Festival คือจุดโคมไฟแดงๆอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดสวยประดับประดาสวยงามนะคะซึ่ง จะเป็นในช่วงตั้งแต่ปลายมกราถึงต้นมีนาก็ แล้วแต่ว่า ในปีนั้นๆนะคะตามจันทรคติแล้วเนี่ยตรุษจีนหรือปีใหม่ของจีนเนี่ยจะเริ่มต้นที่วันไหนอย่างสมมติอย่างปีนี้นะคะปี 2023 เนี่ย วันช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ใช่ไหมคะ20 21 22 นะคะก็ถือเป็นเทศกาลตรุษจีนของปีนี้นะคะ ในปัจจุบันนี้ของนางาซากิเองเนี่ยชุมชนผู้ที่มีรกรากจีนเนี่ยยังมีบ้านเรือนอยู่นะคะแต่ว่า ไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวถึงขนาดว่าเป็นแหล่งชมประมาณนั้นแต่ว่า สามารถจะเดินชมได้นะคะมีวัดสไตล์จีนอยู่ในชุมชนนะคะแล้วก็มีอาคารจีนอยู่บ้างอันนี้เป็นคือชุมชนที่ผู้ที่มีรกรากจีนที่อาศัยอยู่นะคะแต่สำหรับตัว Chinatown เนี่ยปัจจุบันก็แปลสภาพไปค่อนข้างจะเป็น commercial ก็คือเป็นร้านรวงที่เป็นขายอาหารจีนนะคะเป็นกลุ่มก้อนของการทำธุรกิจในเขต Chinatown นะคะ สำหรับที่นางาซากินะคะ Chinatown อยู่กลางเมืองเลยค่ะสามารถเดินทางได้โดยรถรางนะคะ นางาซากิมีรถรางวิ่งประจำทาง อยู่ในกลางเมืองนะคะหลายสายก็เป็นสายที่ไม่ยาวนักนะเพื่อวิ่งระหว่าง แหล่งต่างๆในเมืองนะคะไปยังจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ ประชาชนทั่วไปก็ใช้รถรางเป็นพาหนะในการสัญจรไปมาอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับรถรางเนี่ยสามารถซื้อตั๋วเหมาได้นะคะวันละ600เยนนะคะส่วนของ Chinatown เนี่ยอยู่กลางเมืองเลยค่ะอยู่ห่างจาก สถานีนางาซากิ JR นางาซากิไม่ไกลนะคะใครผ่านไปที่ คิวชูนะคะ ก็สามารถบรรจุ นางาซากิไชน่าทาวน์ไว้เป็นทางเลือกในการท่องเที่ยวนะคะ ที่ที่2นะคะเป็นโยโกฮาม่าไชน่าทาวน์นะคะสำหรับโยโกฮาม่าไชน่าทาวน์เนี่ยเป็นชุมชนจีนที่ เกิดขึ้นหลังนางาซากินะคะนางาซากิเป็นช่วงของการปิดประเทศ แล้วก็มีความสำคัญก็คือว่าเป็นไชน่าทาวน์ที่ดั้งเดิมเพราะว่ามาก่อนนะคะ ปิดประเทศ แล้วก็เป็นแค่2ชาติเท่านั้นที่ได้เข้ามาค้าขายกับญี่ปุ่นในช่วงปิดประเทศก็คือจีนกับดัตช์นะคะ สำหรับโยโกฮาม่าจะเป็นช่วงหลังจากนั้นก็คือช่วงที่ ญี่ปุ่นเริ่มเปิดประเทศละเริ่มรับ พ่อค้าจากต่างประเทศมากขึ้นแล้วนะคะซึ่งมีบันทึกไว้ว่ามีการเข้ามาค้าขายกับในเมือง กับเมืองกับท่าเรือโยโกฮาม่าเนี่ย เมื่อประมาณปี 1859 นะคะ ซึ่งเป็นหลังเปิดประเทศนะคะแล้วก็ ตัว Chinatown ตัวเนี้ย ตอนนี้เนี่ย ก็จะเป็น ถือได้ว่าเป็นแหล่ง Chinatown ที่ใหญ่ที่สุด นะคะถึงแม้ว่าจะมาหลังนางาซากิแต่ว่าใหญ่กว่านะคะเป็นเมืองที่ใหญ่กว่า แล้วก็ ยังอยู่ใกล้กับโตเกียวด้วยก็เลยได้รับความนิยมมากนะคะ ส่วน ใน Chinatown ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะคล้ายๆกันก็คือมีร้านค้านะคะเป็นแล้วก็เรียงรายไปเป็นถนนยาวนะคะ ประดับประดาด้วยการตกแต่งแบบจีนร้านอาหารจีนมากมายนะคะแล้วก็มีจัดงานในช่วงตรุษจีนเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Chinatown ของโยโกฮาม่าเนี่ยมีการเจริญขึ้นนะคะหลังจากปี 1859 ซึ่งเป็นปีแรกของการที่พ่อค้าชาวจีนเข้ามาค้าขายกับ ชุมชนในโยโกฮาม่านะคะซึ่งอยู่ใกล้โตเกียวแล้วก็เป็นท่าเรือขนาดใหญ่นะคะเราจะเห็นภาพโยโกฮาม่าเป็นการที่มีท่าเรือแล้วก็มีเรือจอดจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ก็มีชาวจีนมาตั้งรกรากอยู่นะคะก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นร้านค้ามากกว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ เมื่อเข้าเขตของตัว Chinatown ของโยโกฮาม่าเนี่ยจะพบเห็นประตูแดงๆที่เป็น สีสันโดดเด่นนะคะทำให้รู้ได้ว่าเนี่ยเรากำลังเข้าเขต ของ Chinatown แล้วนะคะซึ่งเป็นประตูสีซุ้มใหญ่ๆนะสีโดดเด่นเป็นสง่าอยู่นอกจากนั้นก็ยังหลังจากที่เข้าไปในเขตนั้นแล้วก็ยังมีอีก5ประตูนะคะที่แสดงให้เห็นว่าอันนี้คือเรากำลังอยู่ใน Chinatown แล้วนะคะ นอกจากนี้ของโยโกฮาม่าใน Chinatown ของโยโกฮาม่าเนี่ยยังมีวัดประจำชุมชนอยู่ด้วยนะคะชื่อวัด ว่า คันเทนเบียว อยู่กลาง Chinatown เลยนะคะซึ่งวัดนี้ก็สร้างในปี 1873 โดยชาวเชื้อสายจีนซึ่ง เขาสร้างวัดขึ้นมาเพื่อ บูชาเทพเจ้าแห่งการค้าขายนะคะแล้วก็เทพเจ้าแห่งการ แห่งความเจริญรุ่งเรือง นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นผลพลอยได้จากการไปเที่ยวโยโกฮาม่านะคะหรือการเที่ยว Chinatown นะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในร้านต่างๆก็จะขายอาหารจีนนะคะซึ่งขึ้นชื่อเลยว่าเป็นอาหารจีนที่โยโกฮาม่าเป็นเมืองที่คนมักจะไป Chinatown เพื่อรับประทานอาหารจีนกันนะคะ นอกจากเป็นร้านอาหารที่เป็นรีสอร์ทตามข้างทางแล้วก็ แม้กระทั่งร้านที่เป็นร้านข้างทางกึ่งสตรีทฟู้ดนะคะแต่ว่าไม่ได้เหมือนของไทยนะคะก็จะมีของขายนะคะของอาหารใน Chinatown ก็จะเป็น basic คล้ายๆกันก็อย่างเช่นมันจูหรือเป็นคล้ายๆซาลาเปาคล้ายๆหมั่นโถประมาณนั้นนะคะแล้วก็ราเมนประเภทต่างๆนะคะ ส่วนในเมนูอาหารจีนที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ค่อนข้างจะดัดแปลงรสชาติให้เข้ากับคนญี่ปุ่นมากไปแล้ว หมายถึงว่าไม่ได้มากไปแล้วหมายถึงว่า มากขึ้นกว่าเดิมมันไม่ใช่ traditional Chinese ละมันก็เป็นอาหารจีนที่ ได้ผ่านการวิวัฒนาการในการทำให้หมายถึงว่า ให้เข้ากับ รสชาติของอาหารญี่ปุ่น สำหรับคนญี่ปุ่นมากขึ้นไปพอสมควรแล้วนะคะ โยโกฮาม่าค่ะเป็น Chinatown ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวนะคะสามารถไปถึงได้จากโตเกียวได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ1ชั่วโมงประมาณนั้นบวกลบนะคะอยู่ที่สถานีโมโตมาจิชูกาไกนะคะ แล้วก็ จากสถานีโยโกฮาม่ามาเนี่ยไม่ไกลนะคะโยโกฮาม่าเองก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีโตเกียวนะคะอันนี้เป็นโยโกฮาม่าซึ่งเป็น Chinatown ที่ใหญ่ที่สุด ของญี่ปุ่นนะคะแล้วขึ้นชื่อที่สุดนะคะ แหล่งที่3ค่ะแหล่งที่3เป็นที่ ย่านคันไซนะคะก็คือโกเบ Chinatown ที่มาของโกเบ Chinatown ก็คล้ายๆกับโยโกฮาม่านะคะคือเริ่มจากการเป็นเมืองท่านะคะที่ เปิดรับการค้าระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าของ ชุมชน Chinatown ในโกเบเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากโยโกฮาม่าหน่อยหนึ่งนะคะ โยโกฮาม่าจะเกิดขึ้นในปี 1859 ใช่ไหมคะแต่ของโกเบเนี่ย ชุมชนเนี้ยจะเริ่มตั้งขึ้นเมื่อปีประมาณ 1868 นะคะ ก็เริ่มเติบโตขึ้นนะคะจากการที่พ่อค้าชาวจีนเข้ามาค้าขายในเมืองโกเบซึ่งก็เป็นเมืองท่า อีกเมืองหนึ่งนะคะ พอพ่อค้าชาวจีนเข้ามาทำการค้าที่นี่ก็ต้อง มามีชุมชนที่อยู่อาศัยกันนะคะ ชุมชนที่เข้ามาอยู่เนี่ย เขาจะเรียก ชื่อชุมชนเนี่ยว่านันกินมาจิ นะคะนันกินมาจินะคะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ที่เข้ามาเนี่ยก็ เริ่มเข้ามาแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้นะคะที่เขาตั้งชื่อว่านันกินมาจิเนี่ยมันมีที่มาค่ะ นะคะเนื่องจากว่า ของจีนเองเนี่ยตัว ชื่อนันกินเนี่ย ที่เอามาตั้งชื่อเป็นชุมชน Chinatown ในโกเบเนี่ย เอามาจากการที่เป็นนานจิงนะคะ มาจากชื่อนานจิงซึ่งนานจิงในจีนคือเป็นชื่ออดีตเมืองหลวงเก่าของจีนนะคะเขาก็เลยมาตั้งชื่อเลียนแบบกับเมืองหลวงของจีนในอดีตนะคะเหมือนกับว่าที่นี่ก็เป็นเมืองจีนเล็กๆอีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะคะทำให้ Chinatown ของโกเบเนี่ยก็เลยมีชื่อเรียก เมืองของตัวเองเป็นลักษณะเฉพาะมาเลยนะคะ ปัจจุบันเป็นที่ที่มีร้านอาหารมากมายนะคะแล้วก็มีเป็นที่ช้อปปิ้ง นะคะเป็นที่ช้อปปิ้งแล้วก็อาหารที่ขึ้นชื่อนะคะของ โกเบ Chinatown ก็จะเป็นคล้ายๆกับโยโกฮาม่าก็คือมันจูหรือว่าเป็นคล้ายๆซาลาเปาหมั่นโถประมาณนั้นแล้วก็ราเมนที่นี่จะมีเครื่องดื่มด้วยคล้ายๆคล้ายๆชาไข่มุกนะคะ ของที่โกเบนะคะ ในโกเบก็ยังมีขนาดเล็กกว่าของโยโกฮาม่าแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็น แหล่งของ วัฒนธรรมจีนหรือ Chinatown ที่มีอยู่ในโซนคันไซนะคะก็นับได้ว่าที่โกเบเองก็มีวัฒนธรรมทางอาหารที่หลากหลายนะคะก็รวมอาหารจีนเข้าไปด้วยอีกหนึ่งอย่างเป็น signature ของเมืองโกเบนะคะ สำหรับการเดินทางไป Chinatown ของโกเบนะคะก็ไม่ไกลจากซันโนมิยะซันโนมิยะจะเป็นแหล่ง เป็นศูนย์กลางของทางโกเบนะคะ เป็นชื่อทั้งสถานีแล้วก็เป็นชื่อย่านที่เป็นแหล่งต่อรถต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถบัส รถไฟนะคะก็จะมีจุดจอดหรือจุดต่อที่ซันโนมิยะตรงนี้นะคะแล้วก็ ประมาณ10นาทีจากสถานีซันโนมิยะเนี่ยก็จะถึงย่านที่เรียกว่านันกินมาจินะคะหรือเป็นย่าน Chinatown ของโกเบ นะคะ นี่แหละค่ะก็คือ3แหล่ง Chinatown ที่มีอยู่ใน ญี่ปุ่นนะคะทวนกันอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเรียงตามลำดับการ ความเก่านะคะก็เริ่มมาจากนางาซากิก่อนเพราะว่า ของนางาซากิจะเริ่มมาจากการที่ ในช่วงที่ปิดประเทศเลยปิดประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยคือปิดไม่เปิดรับใครเลยนะคะไม่สุงสิงกับใครเลยนะคะมีนางาซากิที่เดียวที่เปิดรับ อะไรที่มาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็จีนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีการเข้ามาที่ญี่ปุ่นในช่วงปิดประเทศนะคะก็เลยมามีตั้ง เป็นชุมชนที่ Chinatown ของเมืองนางาซากิมาก่อนเลยเพราะว่าเกิดตั้งแต่ช่วงในปี หลังจากปี 1800 ไปไม่นานนะคะซึ่งยังปิดประเทศอยู่ ลำดับที่2ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นลำดับที่2แต่ก็ปัจจุบันเป็น แหล่ง Chinatown ที่ใหญ่ที่สุดก็คือโยโกฮาม่านะคะ เริ่มตั้งชุมชน Chinatown ขึ้นมาจากการบันทึกนี้ก็คือ 1859 นะคะในสมัยนั้นเปิดประเทศแล้วนะคะแล้วก็จีนก็เป็นประเทศหนึ่งที่เข้ามาค้าขายกับญี่ปุ่นนะคะณเมืองโยโกฮาม่า นะคะแล้วก็ปัจจุบันใหญ่ที่สุดในเรื่องความเป็น Chinatown เวลาพูดถึง Chinatown ของญี่ปุ่นจะนึกถึงโยโกฮาม่าก่อนนะคะ ลำดับที่3เรียงตาม เวลาในการเกิดขึ้นของชุมชนก็คือโกเบนะคะโกเบจะมีการบันทึกว่าเริ่มมี Chinatown ในปี 1868 นะคะ ลักษณะการเริ่มต้น Chinatown ของโกเบจะ คล้ายๆโยโกฮาม่านะคะเพียงแต่ว่า ต่างสถานที่กันเท่านั้นเพราะเนื่องจากณสมัยนั้นนี่ก็คือ การคมนาคม ระหว่างประเทศก็ต้องเป็นไปตาม โดยใช้ทางเรือนะคะไม่อย่างเครื่องบินยังไม่ ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่าเรือจะเป็นจุดที่สำคัญที่มีการ ผ่านเข้าผ่านออก ของคนต่างชาตินะคะที่เข้ามาค้าขายกับญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็3เมืองเนี่ยก็เลยเป็นเมืองที่ มีชุมชน Chinatown ที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตรุษจีนนี้ ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะถ้าสำหรับตรุษจีนปีนี้คงจะไม่ทันแล้วแต่ถ้าจะ plan สำหรับปีหน้านะคะก็ลองพิจารณา Chinatown ไว้เป็นทางเลือกในการ เที่ยวนะคะ Chinatown ในเมืองต่างๆเพราะอย่างน้อยเนี่ยขึ้นชื่อได้เลยแหละค่ะว่า Chinatown แต่ละที่แต่ทุกที่ในโลกนี้จะเป็นแหล่งอาหารอร่อย นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารจีนก็ตามแต่เป็นอาหารจีนที่ค่อนข้างจะปรับไปตาม วัฒนธรรมท้องถิ่นไปแล้วนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องอาหารการกิน ที่ถูกปากคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นความเป็นอาหารจีนกึ่งกึ่งญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจคนไทยนะคะ ฝากไว้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาให้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์ไว้ได้ท้ายคลิปนะคะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะคะถ้ามี มีข้อมูลสามารถจะตอบได้ก็จะยินดีตอบนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ และ ชักชวนให้ติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันต่อในครั้งหน้าๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ